วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร ทรงเป็นประธานในพิธีเททองหล่อ พระพุทธเมตตาธรรมาภิบาล ขนาดหน้าตัก สามสิบ นิ้ว ฐาน ห้าสิบ นิ้ว ซึ่งศาลแรงงานภาค แปด ได้จัดสร้างขึ้น เพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานที่หอพระประจำศาลแรงงานภาค แปด แห่งใหม่ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ซึ่งสร้างบนพื้นที่ดินราชพัสดุ เพื่อทดแทนอาคารที่ทำการเดิม ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติ และเพื่อมอบให้แก่หน่วยงานสมาชิกศาลยุติธรรม เพื่อการสักการะบูชาความเป็นสิริมงคล ในการนี้ทรงจารมงคลอักขระบนแผ่นโลหะ ทอง นาคเงิน และทรงอธิษฐานจิต เพื่อเป็นชนวนมงคลสำหรับการเททองหล่อพระพุทธเมตตาธรรมาภิบาลที่มีพุทธลักษณะพิเศษแบบศรีวิชัย ทรงเครื่องเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของศาลแรงงาน ซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้ประทานนามพระพุทธรูปดังกล่าว พร้อมกับประทานพระบรมสารีริกธาตุเพื่อบรรจุในพระเกศมาลา และประทานพระอนุญาตให้เชิญอักษรพระนาม ออป ประดิษฐานที่ผ้าทิพย์ นอกจากนี้ยังได้จัดสร้างพระพุทธรูปบูชาชุบทองคำขนาดหน้าตัก สิบเอ็ด นิ้ว ฐาน สิบแปด นิ้ว เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และมอบให้แก่ผู้ที่มีจิตศรัทธาที่ร่วมสมทบทุนจัดสร้าง พร้อมกับจัดทำเหรียญที่ระลึก เพื่อมอบให้แก่บุคลากรศาลแรงงานภาค แปด ผู้ร่วมสมทบทุน ผู้เข้าร่วมในพิธี และพุทธศาสนิกชน สำหรับนำไปบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล